กระผมได้พิจารณาดูว่าโบสถ์หลังเก่าชำรุดทรุดโทรมมาก ต้องการจะสร้างโบสถ์หลังใหม่ ตอนนี้ก็สร้างสำเร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือได้สร้างขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยและเทคอนกรีตโครงหลังคาไว้ งานด่วนที่จะต้องก่อสร้างในโอกาสต่อไปจะทอดกฐินในปีนี้แหละไปสร้างพระประธานอุโบสถหน้าตักสิบเมตร สูงประมาณสิบห้าเมตรเศษๆการสร้างอุโบสถและการสร้างพระประธานที่วัดราชสโมสรนี้เป็นการสร้างอย่างยากลำบากที่สุด เพราะประชาชนที่ตรงนั้นเนี่ยชาวพุทธอยู่ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคคลทั้งหมดกระผมจึงมีความหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าปัจจัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ร่วมกันบริจาคในการทอดกฐินในครั้งนี้ ก็จะไปร่วมสมทบในการสร้างพระประธานอุโบสถให้สำเร็จลุล่วงไปก่อน จุดนี้เป็นจุดที่อยู่ในชายแดนภาคใต้ใกล้กับประเทศมาเลเซียก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ประชาชนสนใจในการที่จะมาทำการสักการะบูชาพระประธานองค์ใหญ่ดังนั้นกระผมจึงหวังใจได้ว่าในเจตนาและในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ของหลวงพ่อธรรมวิชโยในครั้งนี้ ก็คงจะเป็นกำลังกายและกำลังใจให้แก่กระผมที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารณจุดนั้น และก็มีความมุ่งหวังตั้งใจว่าในชีวิตผมนี้คงจะไม่ย้ายไปอยู่ที่ไหน ถ้าจะตายก็ต้องตายอยู่ที่วัดราชสโมสรนั่นแหละ ท้ายที่เดี๋ยวนี้ก็ขออำนวยประโยชน์อำนวยพรให้หลวงพ่อธรรมวิชโย จงหายจากทุกข์หายจากโศกหายจากโรคหายจากภัยหายจากอุปัทวอันตรายโดยใดๆ บุคคลใดที่เป็นข้าศึกก็ขอให้หายไป บุคคลใดที่เป็นศัตรูก็ขอให้ผ่านพ้นไป ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ